เอาเลยครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราก็มาดูในเกม Minecraft นะครับ <laughs> ก็ คงไม่โกรธกันใช่ไหมเออที่ลืมเอาชีวิตรอดนะจ๊ะขอโทษทีที่ลืมเนี่ยอันนี้บอกตรงๆว่าลืมจริงเออผมลืมเอาชีวิตรอดจริงเว้ยอันเนี้ยคือแบบ what the fuck นะครับผมมัวแต่ไปเล่นกับเพื่อนไงเออจนลืมไปเลยแบบบางทีเฮ้ยวันนี้กูจะอัดคลิปอะไรดีวะแบบทั้งทั้งที่ตัวเองมีเอาชีวิตรอดอะก็จะปะเออลืมไปเลยนะครับก็โอเคมากลับมาชีวิตรอดนะครับผมก็หลังจากที่เราทำชั้นสามนะครับผมได้ปูตรงนี้เสร็จแล้วแหละเนาะเราก็จะมาต่อตรงนี้เพิ่มไปทั้งหมด เจ็ดบล็อกสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดอ่ะขอเจ็ดบล็อกแล้วกันตรงนี้เพราะจะเป็นชั้นสุดท้ายนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โอเคปะหรือว่าบางทีอาจจะได้เพิ่มเป็นแปดไหมเนี่ย โอเคช่างมันโอเคเราจะมาวางบล็อกนะครับก็ให้ดูตรงที่มันจะเป็นไม้อย่างงี้นะ แล้วก็มาวางเป็นกี่บล็อกแล้วเนี่ยหนึ่ง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดอ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดโหกว่าจะสร้างเสร็จนี่กูตายก่อนพอดี <laughs> เดี๋ยวต้องมาโดดตายตกตกตกอยู่อย่างงี้เหรอโถ่เอ้ยเดี๋ยวนะก็อยากจะมีอะไรถามกับน้องๆทุกคนสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดคือถ้าผมใส่เอฟเฟกต์อะ จะดีปะ <laughs> จะดีปะถ้าผมใส่เอฟเฟกต์เยอะๆมันจะดีปะมันจะออกมาแบบห่วยแตกหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะเพราะว่าผมเป็นคนที่ โนตัดต่อมากๆเดี๋ยวนะ มึงสองตัวนี้มึง อะไรถอยไปประสาทกูมึงออกไปโอเคเรียบร้อยก็ผมเป็นคนที่ตัดต่อไม่เป็นเอฟเฟกต์ส่วนมากผมจะใส่มั่ว <laughs> ก็ไม่ ต่อตัดต่อไม่เป็นน่ะเออก็ต้องทำใจอะไรนิดนึงนะครับเพราะว่า เราเป็นยูช่อง channel YouTube ที่ตัดต่อไม่เป็นที่สุดของประเทศไทยเด้อ ประมาณนี้ว่าเจ็ดบล็อกโอเคน่าจะประมาณนี้แหละอืมผมตัดต่อไม่เป็นด้วยนะครับก็ถ้าผมตัดต่อใส่เล็กๆน้อยๆก็ สาม สี่ ห้า หก เจ็ดคงไม่ว่าอะไรกันใช่ไหมเออถ้าแบบใส่เล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยอืมอาจจะไม่ได้ใส่เยอะอาจจะใส่เยอะแหละแต่กูอาจจะตัดตัดออกมามันไม่ค่อยดีอ่ะเออกลัวมันออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับก็ ถ้าออกมาไม่ค่อยดีตรงไหนก็ sorry กันด้วยแล้วกันเนาะแล้วก็ถามอีกอย่างหนึ่งคือผมทำดีไหม <laughs> อันนี้คือมีคำถามอีกอันนึงโผล่มาคือ ผมใส่เอฟเฟกต์ดีไหมอ่าถ้าไม่ดีก็จะได้ไม่ต้องใส่อะไรแบบนี้แต่ว่าถ้ามันดีก็เดี๋ยวใส่ให้นะจ๊ะแต่ว่าผมจะฟังเสียงส่วนมากนะครับบอกไว้ก่อน ต้องฟังเสียงส่วนมากนะจ๊ะเออเสียงส่วนน้อยเราเราไม่ฟังไงเราหยิ่ง <laughs> ไม่ใช่ คือเราต้องฟังเสียงคนส่วนมากอยู่แล้วอ่าเดี๋ยวรอดูเรารอดูว่าจะมีเอ่อใครแบบว่า พี่เวฟช่วยใส่ F ฟงเอฟเฟกได้ปะเพ่อะไรอย่างเงี้ยเออเดี๋ยวจะใส่ให้นะครับไม่ต้องห่วงไม่ต้องจ่วงกันเลยทีเดียวเชียวเดี๋ยวนะกูก็ใส่ถูกแล้วนะว่าตรงนี้ทำไมกูไม่ใส่วะ ใส่ไปดิโอ้โถแล้วไปทุบตรงนี้ออกทำไมเนี่ย โอ้โถโอเคมา <coughs> เราก็จะใส่นะครับผมขอบเป็นบล็อกเอ่อธรรมดาอืมอันนี้คือชั้นสุดท้ายที่เราจะทำแล้วนะจ๊ะ ชั้นสุดท้ายแล้วเหรอ ทำไมทำนานจังวะ ใช้เวลาโคตรจะหลาย part เดี๋ยวนะ เสร็จแล้วใช่ไหมแล้วก็เราจะมาต่อให้ถึง หก บล็อกนะครับ แล้วก็จะมาใส่ทีละ สอง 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 ไปอย่างนี้เรื่อยๆจึ๊บมึง โดดไม่ถึงอีกโอ้ย เดี๋ยวนะ ขอเพิ่มเสียง Minecraft ก่อนแล้วกันเนี่ย sorry ด้วยที่เปิดเสียงเบา โอ้ย เมื่อกี้ตอนที่ผมขึ้นมา ตอนที่ผมอยู่ข้างล่างแล้วผมเดินขึ้นมาหลังจากที่ผมไปเอาหินมาเว้ยไอเป็นหินที่เฟิร์สเผาไว้ให้นะครับ ก็ มีตัวอะไรไปเกิดในปราสาทโคตรจะเยอะ เออจริง โอ้โหดูดิ ดู skeleton มึงอะไรแล้วโลโหเดี๋ยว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  เฮ้ย skeleton ยิงกลับหลังไอ้เด็ดแค่โคตรเท่เลย เดี๋ยวมึงทำได้ไงเนี่ย นี่ไงยิงหัวแตก โอ้โคตรเฟี้ยว เดี๋ยวนะ skeleton ยิงถอยหลังครับท่านผู้ชม เอ่อ มึงจะ peak ไปเลยเนี่ยโอ้โห ยิ่งกว่าอะไรวะเนี่ย <laughs> ยิ่งกว่านักแม่นธนูของประเทศไทยอยู่แล้วนะโอ้ยิงกลับหลังอะสุดยอด แบบไม่มองเป้าด้วยนะ เออ แต่มันก็ยิงไม่โดน โอ้ยิงโดนนี่กูร้องเลยจริงๆ โอเคโอเคโอเค ไปไปไปต่อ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  จะพอไหมเนี่ยหินเนี่ย ดูจากท่าทางและลักษณะแล้ว ไม่น่าสิพอ <laughs> บ่น่าสิพอดอกเนาะ โอเค ผมว่าเราเอานี่มาแล้วปั๊บปั๊บปั๊บโอเคไป เออสองบล็อกแหละ ไม่น่าจะพอนะครับ นี่ต้องไปหาหินเพิ่มอีกแล้วเหรอ เออเป็นอะไรที่เป็นคนที่เบื่อหน่ายหินเหลือเกิน เออจับปั๊บโอเคโดดเข้ามาได้ ตกใจนึกว่าจะร่วง อ่าเฮ้ยจุ๊บมา ต่อไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะหมดน่าจะ ไม่น่าจะพอ น่าจะต้องไปหาอีกประมาณสัก สองชุดปะเนี่ย ฮะ ต้องไปเผาอีกสักสองชุดเหรอวะเนี่ย โถ่เอ้ยเหมือนจะต้องใช้เวลาอีกแล้วแหละ แต่ก็มีโอกาสลุ้นนะครับที่จะพอ แต่มัน โอ้โห เดี๋ยว เห็นระยะทางแล้วกูท้อ เออ ไม่น่าจะพอนะฮะ เออ ไม่น่าจะพอเลยแหละ อืม ระยะทางมันไกลไกล จึ๊บจึ๊บอย่าเพิ่งร่วงนะจ๊ะขอร้อง โอเค เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวนะ ถ้าเราทำแบบว่า เฮ้ย น่าจะพอนะโอ้มึง อย่าร่วงสิ อย่าร่วงอย่างนี้สิ ใจคอไม่ดีเลย ถ้าเราทำแบบนี้เหรอ เดี๋ยวนะ ปึ๊บปึ๊บ ถ้าสองบล็อก ถ้าสองอันเนี้ย เต็มตรงเนี้ย ก็ไม่ต้องไปเผานะครับ เพราะว่าเราเดี๋ยวเราจะ แก้ไขตรงนี้เอง อ่า เราจะแก้ไขตรงที่มันไม่พอเนี่ย เดี๋ยวนะ พอถึงปะวะ เฮ้ย ถึงอยู่ โอเค ถึงอยู่ ถึงอยู่ ว้าฮันนะ โอ้โห อะไรจะเฟี้ยวขนาดนี้ โอเคครับ แล้วเราก็จะมาใส่ อ่า ไอ้นี่นะครับ ผมเป็นหิน อย่างนี้ อ่า ใส่ไปเลย ตาม ตามจุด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  เดี๋ยวนะ โอเค ตามจุด เดี๋ยวนะ ทำไมมีตัวอะไรอยู่มุมนั้นวะ เฮ้ย creeper ไปไกลๆได้ไหมเนี่ย ยิง โดนไปดิ นี่ไงเรียบ เดี๋ยว ยิงนัดที่สองยังไม่ถึงเลยมึงตายแล้ว เดี๋ยวนะ อันนี้ต้องมาวางอย่างนี้นะครับ ปึ๊บปึ๊บ โอ้โห มันเกิดเยอะมากเลยอ่ะ ดูดิ เดี๋ยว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 ทำไม creeper มันชาวล็อก เอ้ยบีนี่อะฮะ เอาเดี๋ยวไม่โดนเว้ย เอ้ยจะ มันโดนยากนี่โดนยาก โดนยากเหรอจ๊ะน้อง โดนยากเหรอจ๊ะ โถ่เอ้ยคิดว่ามันจะยากเกินความสามารถพี่ได้ไหมแล้ว โอเค ยังได้อยู่ครับโอ้โหซากศพเอ่อ creeper นะจ๊ะ โอเคโอเคโอเคต่อฝั่งนี้ยังได้อยู่ ป๊าบป๊าบปึ๊บปึ๊บโดดจึ๊บโอเค ไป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 นี่แล้วก็เดี๋ยวผมว่าเราปิดตรงนี้ด้วยดีกว่า อืมปิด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 นะครับวางไปก่อนเลยวางไปก่อนเลยใครที่สร้างตามนะใครไม่ได้สร้างตามก็ไม่ต้องดู <laughs> ดูผมบ่นไปก่อนเออต้องนั่งดูผมบ่นไปก่อน อ๋อจึ๊บโอเคเฮ้ยอย่า ตกใจนึกว่าจะร่วง โอเคมาแล้วก็ตามด้วยนะครับผมเป็นการใส่บล็อกนะจ๊ะ จึ๊บอย่างนี้อ่าให้มันตรงไอ้นี่นะแล้วก็ใส่มาใส่มาปึ๊บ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  อ่าใส่บล็อกโคตรเฟี้ยว จึ๊บจึ๊บจึ๊บอ่าแล้วก็ทุบปึ๊บเก็บ อ้าวล่วงลงล่างเฉยเลย fuck โอเคอันนี้มาเด้เอ่อข้างบนนี้ใส่ปะวะใส่ดิ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวต้องมาให้มันลงไปข้าง <laughs> ลงไปอีกฝั่งหนึ่งไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวมันไปลงอีกฝั่งเออเดี๋ยวมันไปลงตรงนี้ขี้เกียจลงเดินลงไปเอาเออมันยิ่งสูงสูงอยู่ชั้นสามเลยนะให้ตายเถอะ อันนี้จะ เดี๋ยวกูทุบผิดละ <laughs> ตกใจ <laughs> ตกใจโอเคอันนี้วางครับผมปั๊บเนี่ยนะ เกลียดตรงนี้จังวะ อ่ะโอเคช่างมันเกลียดก็ต้องทำครับผมทำใจ <laughs> เออทำใจอ่ะเออโอเคโอเควางวางวางนี่ก็วางไป เดี๋ยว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 อย่าวางอย่างนี้สิ อันนี้นะครับบล็อกไม่น่าจะพอนะ น่าจะต้องคราฟเพิ่มว่ะ เหมือนบล็อกจะหมดเดี๋ยวนะอย่าเพิ่งหมดสิลูกขี้เกียจไปขุดใหม่เว้ยเดี๋ยวนะตรงนี้ต้องมาใส่ปั๊บ ปั๊บอืมตรงนี้สงสัยเราไม่ได้ใส่ตอนแรกนะครับ โอ้โหรีบหมดจังวะบล็อกเนี่ยโอ้ย ใจเย็นๆเซ รีบหมดไปไหนแล้ว คนยังสร้างไม่เสร็จเลยเนี่ย ต้องมาเติมแต่งข้างบนอีกแล้วเนี่ย โอเคครับเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็เสร็จสิ้นนะครับผมกับการทำหอยอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ทำอะไรของกูเนี่ยโอเคโอเคโอเคยัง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 ไม่เสร็จยังไม่เสร็จนะยังไม่เสร็จเว้ยอย่าเพิ่งตีสรุปไปเด้ โอเคครับผมเราจะมาใส่อ่าสิ่งที่เราต้องการนะครับก็คือบล็อกเอ่ออย่างนี้อืมแล้วก็เอ่อต่อผิดว่ะ เดี๋ยวนะทุบตรงนี้ออก อ่ะอย่างนี้นะครับ อ่าอย่างนี้อ่ะมันจะออกมาเป็น ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ตามด้วยเราจะมาใส่บล็อกธรรมดาตรงนี้อ่าแล้วก็ตรงนี้นี่เราจะใส่เป็นเอ่อ อย่างนี้แล้วกันเนาะ เน่เน่เน่เห็นปะเห็นปะ เห็นปะเห็นปะมันจะใส่มาอย่างนี้นะครับแล้วก็ตามด้วยนะครับผมจะมาใส่เป็นหน้าต่าง เออหน้าต่างประมาณตรงนี้ ละกันชึบนี่โคตรเท่หน้าต่างเลยกูเนี่ยเดี๋ยวนะ ต้องมาใส่นี่แหละอ่ะใส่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 ชึบเป็นอย่างนี้แล้วกันเนาะ เออเหมือนกับ รูอะไรสักอย่าง <laughs> รู รูเหรอวะเนี่ยมองมองไงเป็นรูเนี่ยโอเคช่างมันแล้วกันถือว่าเป็นรูแล้วกันนะครับโอเค เดี๋ยวเราค่อยไปแต่งข้างนอกอีกทีนึงเออเดี๋ยวเราค่อยไปแต่งข้างนอก เดี๋ยวตอนนี้ขอแต่งข้างในให้เสร็จก่อนแต่ว่าบล็อกไม้นี่ไม่น่าจะพอ หรือว่าพอวะ เดี๋ยวนะพอเหอะนะลูกนะพ่อขอร้อง ไม่น่าจะพอนะครับต้องไปตัดเพิ่ม อีกแล้วเหรอกูต้องไปนั่งตัดไม้นี้เพิ่มอีกแล้วเหรอโอ้ยเกลียดการตัดไม้นี้ที่สุด เออต่อขึ้นมาสองบล็อกใช่ปะโอเคถูกต้องนะครับ เอ่ออันนี้หนึ่งสองสาม ถูกปะวะ <laughs> ถูกปะวะ มีการมาคำนวณด้วยนะโอเคป่ะผมว่าลงลงไปเอาชั้นล่างก่อนนะครับ อ่าเดี๋ยวเราต้องลงไปเอาชั้นล่างเดี๋ยวเราไปดูด้วยว่า เดี๋ยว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 กูได้เดินกลับเลยมึงอะไรแล้ว creeper ฮะโอ้โอ้ยอย่าอย่ามาระเบิดประสาทกูนะมึงโอ้ยเจ็บมึงอะไรแล้ว โถ่เอ้ย โอ้โห ไอ้นี่มึงกะย้ายมาอยู่บ้านกูเลยมะเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวนะ ซอมบี้อะไรลูกซอมบี้เลยโอเคเรียบร้อย โอ้เดี๋ยวมาดูนะครับว่ามันออกมาเป็นจะไหนเน่ออกมาเป็นอย่างนี้เว้ย เชดดาวก็เท่อะก็เท่ เชดดาวก็เท่เลยอะตัวเธอเออเข้าใจอะเข้าใจอะก็เฟี้ยวก็เฟี้ยวเฟี้ยวไปไหนอะ เออเฟี้ยวไปไหนวะ โอเคเดี๋ยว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 มันมีตัวตัวตัวประเด็นนี่อะมึงประเด็นเหรอฮะเรียบร้อยครับผมเก็บไปอีกหนึ่งตัว ใช้เรือว่ายว่ายน้ำถุยไม่ใช่ใช้เรือขี่ข้ามน้ำเด็เรือหาอะไรว่ายน้ำมา <laughs> เนอะ ขี่เรือว่ายน้ำโอเคไป อันนี้เดินปืนนะครับต้องเก็บไว้หน่อยอืมเพราะว่ามันจะต้องเอาไปทำเอ่ออะไรนะเรียกว่า three and three เดี๋ยวเราค่อยไปทำอุโมงค์ใต้ปราสาทอีกทีหนึ่งอ่าเพราะว่าผมจะตกแต่งใต้ปราสาทโดยการจะมีท่อระบายน้ำเพื่อเป็นทางหนีฉุกเฉินนะครับ อ่าเป็นไงความคิดความคิด เป็นแบบทางหนีฉุกเฉินเมื่อแบบเมื่อแบบมีซอมบี้แบบบุกกระหน่ำ summer sale เสียงอะไร ไม่มีตัวอะไรตกใช่ไหม <laughs> มึงอย่ามานะเฮ้ยเดี๋ยว <laughs> รู้สึกใจคอไม่ค่อยดีโอเคครับผมมาไม้ว่ะ จะโอ้ต้นนี้มึงก็สูงเกิน แขนกูจะถึงไหมเนี่ยยิงสั้นๆอยู่โอ้ยถึงเว้ย โอเคไม่ถึงก็ต้องโอ้โหอันนี้มึงต้นไม้หรือต้นมะนี่มึงต้นสนหรือต้นมะพร้าวนะเอออันนี้มันเป็นป่าสนนะครับก็เป็นป่าสนอยู่เอ่อ เอ่อทวีปยุโรปส่วนมากนะส่วนมากจะอยู่เอ่อฝั่งยุโรป ถ้าที่ผมเห็นนะ <laughs> เออกลัวกลัวข้อมูลไม่ชัดกลัวข้อมูลไม่ชัดน่าจะอยู่ฝั่งยุโรปนะครับไอ้ต้นสนพวกนี้นะครับแล้วก็เป็นป่าที่ ที่ผมชอบมากที่สุดในชีวิตอ่ะ อ่าในชีวิตจริงนะแต่ Minecraft ใน Minecraft กูไม่ชอบ <laughs> เอออันนี้ต้องอันนี้ต้องชี้แจงก่อนว่าใน Minecraft ผมไม่ชอบต้นนี้เลยแต่ว่าในความชีวิตจริงเนี่ยผมชอบป่าสนมากเว้ยอืมเพราะว่ามันทำไม มันดูมัน มันไม่เหมือนป่าบ้านเราอะ เออมันมันเท่ดีอะเข้าใจปะแบบเข้าไปปุ๊บไปเล่นบีบีกันเลยในนั้นอะ โอ้โหโคตรมันเล่นแบบยิงหนังสติ๊กอะไรเงี้ยเออโคตรพีคโคตรพีคเดี๋ยวนะเอาหินก่อนครับไม่น่าจะมีหินพอ มาเลยลูกไป ในเวลาเดี๋ยวนะจำได้ว่าเรามีหินในหีบเปล่าวะ เหมือนกับเราเอาหีบวางอยู่ไม่ใช่เหรอวะ เฮ้ยจริงปะเนี่ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยเจ้าป้าป้าอาจจะเออมีแต่ไม้ไอชิบหายเอ้ยกูนึกว่าจะมีของดีกว่านี้เดี๋ยวนะอันนี้ต้องมาใส่นะครับ ชึบโอเคแล้วก็ตรงนี้ก็ปิดไปเลย ก็ตามด้วยทำเป็นช่องนะครับผม เพื่อทิวทัศน์ที่สวยงามของปราสาทโอเคอืมอันนี้คือปราสาทนะครับผมไม่ใช่ปราสาทอืมถ้าปราสาทมันเป็นโรคป่วยแล้วโอเคโอเคนี่ทุบทุบทุบอันนี้ทุบยาวไปเลยแล้วกันเนาะแล้วก็ทำเป็นช่องหก หกนะครับผมหก หนึ่งคูณหนึ่งไหมเรียกว่าหนึ่งคูณหนึ่งป่ะวะ หนึ่งคูณหนึ่งหรือสองคูณสองวะ โอเคอันนี้สามบล็อกแล้วก็นี้มาปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูต่อผิดนะนะโอเคแล้วก็ตามด้วยครับผมปิดตรงนี้จึ๊บ วาง ทุบ เนาะโอ้โหออกจะง่าย อะโถมันจะยากอะไร โอเคครับเรียบร้อยแล้วฮะ <coughs> แล้วก็ตามด้วยนะครับเราจะมาใส่เอ่อกระจกนะ this is a กระจก กระจกนี่เราก็จะใส่ให้มันเต็มโอเค understand you know โอเคน่าจะรู้เรื่องนะ <laughs> กูยังไม่รู้เลยกูพูดอะไร <laughs> เดี๋ยวไปถามคนอื่นเขาจะรู้เรื่องกูยังไม่รู้เนี่ยกูพูดอะไรโอเคครับผมมาเอาอันนี้มาเลย โอ้โหหกสิบสี่บล็อกไว้เฮ้ยจึ๊บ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  วางข้างบนโอเคเต็มทุกชั้น ฮันนะแล้วก็ตรงนี้ผมว่าเราต้องไปทุบเอาดินออกว่ะ ออกไปลูกพ่อไม่ต้องการ โอเค มาเอานี่มาใส่ ตึ๊บจึ๊บจึ๊บตึ๊บตึ๊บตึ๊บเปิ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 ๊บนะครับผมแล้วก็ถามว่าบล็อกที่เหลือเอาไปทำไร แล้วก็จะมาใส่อ่านี่นะฮะ ไอช่องโหว่นี่นะครับ แต่ว่าช่องโหว่ตรงนี้เราจะไม่ใส่นะครับไปตรงเนี่ยเนี่ยสองอันเนี้ย อ่าสองอันข้างๆเราจะไม่ใส่นะครับเราจะไม่ใส่เลยเด็ดขาด เราใส่เฉพาะไอ้พวกรอบๆเท่านั้นเพราะว่าถ้าเรามาใส่อ่าไอ้สองอันนี้เลยมันจะทำให้แบบปราสาทเราดูมีกระจกเยอะเกินนะครับมันจะดูแบบ เอ่อไม่สวยนะมันจะแบบไม่มีสีตัดเลย แบบมันจะดูลุ่งลิ่งลุงลังไปสักหน่อยแต่ว่าอันนี้มันก็ดู ยังไงไม่รู้นะ <laughs> ถ้าสร้างไม่สวยก็ sorry ด้วยนะกันนะครับ นะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มึงวางดิวางโอเคเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมขอ game mode หนึ่งแป๊บนึง ไม่ได้ game mode หนึ่งจะโกงนะครับจะขอ game mode หนึ่งเพื่อมาดูก่อนซิว่าข้างนอกมันเหลืออะไร ข้างนอกแหละ ข้างนอกของที่ผมต้องการนะจุดจุดนี้ก็คือ ก็คืออันเนี้ย อ่าไว้ข้างบนใช่ไหมข้างบนเสร็จปุ๊บอืม น่าจะมี เอ่อ อะไรดีวะ <laughs> เดี๋ยว คิดยากจังวะเนี่ยอ่ะมึงคิดยากไปแล้วเดี๋ยวนะ น่าจะต้องมีเท่านี้ไหม แล้วก็ทำชั้นบนไปเลย เออปล่อยไปแล้วกันนะครับไม่สวยก็ช่างมัน <laughs> ช่างมัน เออปราสาทกูก็สร้างแค่นี้แหละครับผมเออไม่ต้องไปสร้างมันสวยเลยฮะเพราะว่าเรารีบสร้างโอเคโอเคแค่นี้แหละแค่นี้แหละ เดี๋ยว ขออยู่ข้างบนแล้วกันโอเคแล้วก็ใส่กระจกนะครับ สองอันโอเค นี่เนาะสองอันเนาะอันนี้ไม่ได้นี่หว่าอันนี้ไม่ได้ใส่มันใส่เฉพาะเป็นมุม หนึ่งอันสองสองอันโอเค แล้วก็ตรงนี้ด้วยหนึ่ง สอง ไปมาตรงนี้ หนึ่งสองน่าจะหมดโอเคหมดละนี่ครับจะ โอ้ยกูสาบินขึ้นไปมึงก็จะจะล่วงลงมาอีกเนาะ ไอ้บ้าเลยโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวต้องมาทำบันไดขึ้นไปใหม่ด้วยนะเนี่ย Holy fuck โอเคครับผมเราจะมาทำบันไดตรงนี้แล้วกันโอเคง่ายดิ หนึ่งถามว่าทำบันไดทำไมถึงถึงทำตรงนี้กูอินดี้ฮะโอเคมาตรงนี้อ่าแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาทำชั้นบันไดขึ้นไปตรงนี้ น่าจะได้นะ <laughs> น่าจะได้นะ ได้ปะวะโอเคเดี๋ยวขอคาแป๊บหนึ่ง เพราะมันเป็นมุมพอดีอ่ะเออมันเป็นมุมพอดีอ่ะ น่าจะได้อยู่นะ อย่างนี้อ่ะข้างในก็ไม่ต้องไปสนโลกครับผมเราก็ปิดไปเลยแล้วกันเนาะ จึ๊บจึ๊บจึ๊บเดี๋ยวเราค่อยไปเจาะทำข้างในทีหลัง จึ๊บจึ๊บจึ๊บอย่างนี้ปะ อย่างนี้ปะวะ ก็ จะดีแหละเดี๋ยวนะ จะดีแหละ แล้วก็มาทำฝั่งนี้อ่าต้องแบบนี้ แล้วก็ ไม่ใช่แบบนี้สิ <laughs> เดี๋ยว ไม่ใช่แบบนี้ดิเออเดี๋ยวนะมันต้องต่อไปอีกมันต้องแคบมาอีกล่ะ อย่างนี้ล่ะ แล้วก็มาใส่เอ่อ หินนะครับอย่างนี้มันจะดีป่ะวะ เดินมาปุ๊บแล้วก็ขึ้นมาปุ๊บแล้วก็เดินขึ้นไปตรงนี้จะได้เหรอ ไม่น่าจะได้นะ เออผมว่าเราทำเป็นวนๆก็ได้มันง่ายดี โอเคเป็นวนๆก็ได้ครับง่ายดี ไม่ต้องมาคิดอะไรให้ยุ่งยากวุ่นวุ่นวุ่นวายด้วย เออน่าจะเป็นวนๆน่าจะง่ายกว่า จึ๊บจึ๊บแต่มันอาจจะเวียนเวียนหัวหน่อยนะ <laughs> อาการทำที่แบบไอ้วนๆเนี่ยมันน่าจะเวียนหัวหน่อยนะครับ โอเคมาอย่างนี้ปุ๊บ อ่าแล้วก็จึ๊บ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 เดี๋ยวนะไม่จะวางมึงตรงนี้โอเค แล้วก็ต่อขึ้นมา โอเคตรงนี้เอาเดี๋ยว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 ผิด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  อ่าแล้วก็อย่างนี้นะครับแล้วก็ ปุ๊บอ่าแล้วก็ อย่างนี้ปะวะ โอเคอย่างนี้นะครับผมวนขึ้นมาเรื่อยๆจึ๊บอ่าทำนองนี้ทำนองนี้อ่าแล้วก็ถึง ชั้นนี้พอดี ใช่ปะวะ <laughs> ใช่ปะวะ โอเคน่าจะมาถึงชั้นนี้พอดีนะครับก็น่าจะ ได้อยู่นะ นี่เดี๋ยวจะมาสุดตรงนี้อ่าอ่าอ่า ได้ปะมันไม่ได้เหรอตรงนี้มันไม่ได้อ่ะ เอาตรงนั้นมันขึ้นมาไม่ได้อ่ะ ต้องไงดี งั้นก็เลี้ยวมาฝั่งนี้แล้วกัน อืม ใช้คำว่าเลี้ยวนะ <laughs> ใช้คำว่าเลี้ยวด้วยนะ โอเค เลี้ยวมาฝั่งนี้เนี่ยครับ แล้วก็ น่าจะโอเคแล้ว เนาะ โอเค อ่ะ ตรงนี้ทุบออก โถ่เอ้ย ทำให้กูมึนงง ลองเดินลงมาขึ้น ขึ้นมาใหม่ดิ อ่า จะเป็นอย่างนี้นะครับผม จะเป็น เป็นหงิก เป็นง่อย <laughs> เดี๋ยว เป็นหงิก เป็นง่อยนิดนึง โอเค ขึ้นมาปั๊บปั๊บ โอเค เรียบร้อย ตามด้วยนะครับ ผมจะเอาไม้ birch ไม่ใช่ไม้ birch พูดผิด ไม้โอ๊กนะครับ ผมมาทำเป็น เอ่อ เอ้ย ผมลืมใส่ตรงเนี้ย เนี่ยเนี่ย ใส่เลยไหม ใส่เลยก็ได้อะ ค้ำไว้ก่อน ค้ำไว้ก่อน เออ ค้ำไว้ก่อน ค้ำไว้ก่อน ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เกือบลืม ไม่ใช่เกือบลืม ลืมเลย <laughs> ไม่ใช่เกือบลืม ลืมใส่เลยแหละ ชิบหาย โอเค เหลือไว้ตรงนี้ช่องหนึ่งเนี่ย เพราะว่าเดี๋ยวค่อยมาวางใส่ทีหลัง โอเค หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะมาทำบล็อกนะครับ ผมวางทั้งหมดตรงนี้ โอเคเนาะ เน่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  ตรงนี้ก็เว้นไว้ให้มันเลยครับผม เดี๋ยวมันขึ้นไม่ได้ แล้วที่เหลือ โอ้ย เหมือนก็เป็นป่ามรณะเนาะ เออแบบ เป็นป่าแบบน่ากลัวชิบหาย <laughs> เดี๋ยว ทำไมรู้สึกใจคอไม่ค่อยดี อ่าโอเคครับผมก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันเนี่ย เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ กดกระดิ่งด้วยนะครับผม อืม ต้องคิดนิดนึงครับผมคิดไม่ออกจะพูดอะไรต่อ <laughs> โอเคครับผมไปแล้วฮะ โถ่เอ้ย เดี๋ยวนะ วางผิดทำไมเนี่ย เดี๋ยว part หน้าผมขอวางไอ้นี่รอแล้วกัน เออเดี๋ยว part หน้าเราจะมาสร้างปราสาท ตรงนี้เสร็จแน่นอนแต่รอบนอกยังไม่เสร็จนะจ๊ะ น่าจะเสร็จเฉพาะตรงนี้แหละ เออ เดี๋ยว part หน้าเจอกันไปละ เฮ้ย เห็นซอมบี้ตัวนั้นไหม ยิงโดนปะวะ เอออย่าเดินนะลูก อย่าเดินนะลูก โอ้โหโดนกลางหัว ชิดเด้โคตรแม่น <laughs> เดี๋ยว โคตรจะแม่น เออตัวเอาตายด้วยนะ โอ้โห โคตรเฟี้ยว โคตรเฟี้ยว โอ้โห โหดกว่านี้มีอีก